สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านรัสเซียแล้วก็ทางด้านยูเครนนั้นเนี่ยครับก็มีหลายกระแสเสียงโดยเฉพาะชาติตะวันตกนั้นก็ได้ออกมาตรการในการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นเนี่ยครับมีความคิดเห็นจากทางด้านดักลาสแมคเกรเกอร์อดีตนายทหารยศนายพันแห่งกองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับได้ให้สัมภาษณ์พิเศษ ก็บอกว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกคำสั่งเข้มงวดตั้งแต่แรกเริ่มให้หลีกเลี่ยงความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับพลเรือนแล้วก็ความเสียหายทางทรัพย์สินอย่างกว้างขวาง แมคเกรเกอร์นั้นบอกนะครับว่าคำสั่งนี้ทำให้การรุกคืบของรัสเซียเป็นไปอย่างช้าๆจนถึงขั้นมอง ว่ามันน่าผิดหวังนะครับแล้วก็คนในชาติตะวันตกนั้นฉกฉวยโอกาสนี้พยายามโน้มน้าวให้โลกเชื่อว่าพวกเขานั้นกำลังประสบความสำเร็จในการที่จะต่อต้านทางด้านรัสเซียแต่ในข้อเท็จจริงนั้นมันตรงกันข้ามสงครามสำหรับทุกความตั้งใจและทุกวัตถุประสงค์นั้นถูกตัดสินไปแล้วอดีตพันโทเกษียณอายุคนนี้ก็ยังบอกต่อนะครับบอกว่าปฏิบัติการทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่วันแรกมุ่งเน้นไปที่การทำลายล้างกองกำลังยูเครนซึ่งเสร็จสิ้นแล้วเป็นส่วนใหญ่ หน่วยทหารยูเครนที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ก็ถูกปิดล้อมโดยสิ้นเชิงถูกตัดขาดและก็ถูกโดดเดี่ยวตามหมู่บ้านและก็เมืองต่างๆทางด้านดักลาสแมคเกรเกอร์นั้นยังบอกนะครับรวมถึงว่ากำลังพลมากกว่า 60,000 นายที่อยู่ตามแนวชายแดนติดกับโดเนตสก์ซึ่งเสบียงอาหารต่างๆนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะร่อยหรอทำให้ทหารของยูเครนนั้นเวลานี้แทบจะไม่มีหนทางที่จะสู้ อย่างไรก็ตามเนี่ยตามรายงานข่าวของสื่อมวลชนตะวันตกที่เกี่ยวกับการสู้รบเนี่ยก็บอกว่าแมคเกรเกอร์บอกว่าเป็นการเพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงแล้วก็กำลังวาดภาพบอกว่าทหารรัสเซียนั้นเนี่ยขาดความเชี่ยวชาญซึ่งโดยไปอ้างคำพูดของวุฒิสมาชิก รัฐสภาสหรัฐบางคนซึ่งเพียงเพราะว่ารัสเซียไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้ในเวลาไม่กี่วันนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงนายทหารคนนี้ก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการแบบนี้ผู้ที่จะพ่ายแพ้นั่นก็คือทางด้านยูเครนเพราะว่าหากถูกปิดล้อมมากไปทุกวันนั้นเนี่ยก็จะเกิดความเสียหาย ในขณะที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั้นเนี่ยได้ร้องขอต่อสภาคองเกรสให้ส่งเครื่องบินรบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศและก็อาวุธอื่นๆให้แก่กองทัพยูเครนซึ่งนั่นหมายความว่าเวลานี้เนี่ยครับทางด้านกองทัพของยูเครนนั้น ต้องการที่จะฝ่าวงล้อมของกองทัพรัสเซียออกมาข้างนอกแต่ว่าไม่สามารถกระทำได้จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องบินรบเนี่ยนะครับในการปูพรมจัดการกับทางด้านกองทัพรัสเซียที่ปิดล้อมเมืองต่างๆอย่างไรก็ดีเนี่ยครับทางด้านแมคเกรเกอร์นั้นก็เชื่อว่าการส่งมอบอาวุธต่างๆที่จะ ให้กับทางด้านยูเครนนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อสงครามในวงกว้างและจะไม่สามารถที่จะจัดการหรือว่าดำเนินการกับทางด้านกองทัพรัสเซียเพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นมีศักยภาพเพียงพอในการที่จะปิดล้อมกองทัพยูเครนแล้วก็ค่อยๆให้ขาดเสบียงอาหารไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าในส่วนของเซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับ ยังคงปฏิเสธในการเจรจาหรือทำตามข้อตกลงของรัสเซียก็จะทำให้ชาวยูเครนนั้นเนี่ยครับเรียกว่าประสบภัยสงครามมากยิ่งขึ้นและก็อาจจะเสียชีวิตมากยิ่งขึ้นดังนั้นทางด้านในส่วนของนายทหารเกษียณอย่างดักลาสแม็กเกรเกอร์นั้นก็บอกนะครับว่าทางที่ดีนั่นก็คือว่าผู้นำของยูเครนจะต้องหาทางเจรจาให้จบสิ้นเร็วที่สุดเพื่อที่จะทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยนะครับได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นจะเกิดแต่ความสูญเสียอย่าคิดว่าจะเอาชนะกองทัพรัสเซียได้ด้วยกองกำลังของตัวเองเพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย